สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับสำหรับโปรเน็ตทรูนะครับแบบไม่ลดสปีดนะครับมีทั้ง แบบหนึ่งวันแล้วก็ใช้งานได้เจ็ดวันแล้วก็ใช้งานได้สามสิบวันนะครับตัวนี้ไม่มีคำว่าลดสปีดความเร็วต่อเนื่องนะครับ มาดูที่โปรเน็ตรายวันนะครับตัวแรกนะครับของ ทรูมูฟ นะครับยี่สิบสอง บาทใช้งานได้หนึ่งวันนะครับความเร็วอยู่ที่ห้าร้อยสิบสอง เคบิตนะครับ สนใจก็สมัครตามที่เราขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามเจ็ดศูนย์สามนะครับแล้วก็ต่อ ไปเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นยี่สิบห้า บาทใช้งานได้หนึ่งวันเช่นกันนะครับตัวนี้จะมาพร้อมความเร็วหนึ่งเมกะไบต์นะครับ ตัวนี้ไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับความเร็วเล่นต่อเนื่องไม่มีสะดุดนะครับสมัครกดตามนี้เลยนะครับถ้าดูไม่ทันก็คือแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สำหรับโปรเน็ตหนึ่งวันยี่สิบห้าบาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับยี่สิบแปดบาทนะครับใช้งานได้หนึ่งวันเช่นกันนะครับ ตัวนี้จะมาที่ความเร็วสองเมกะไบต์นะครับอัพขึ้นมาหนึ่งเมกเลยทีเดียวนะครับกับราคายี่สิบแปดบาทนะครับ สมัครก็ดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันนะครับสามเจ็ดศูนย์ห้านะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับ ยี่สิบแปดบาทใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ เน็ตไม่สะดุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับสามสิบสองบาทใช้ได้หนึ่งวันนะครับตัวนี้อัพความเร็วมาเป็นสี่เมกะไบต์เลยนะครับ กดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามเจ็ดศูนย์หกดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับ ความเร็วสี่เมกะไบต์นะครับสามสิบสองบาทนะครับเล่นเน็ตได้จุใจมันต่อเนื่องเลยนะครับ แค่สามสิบสองบาท นะครับหนึ่งวันนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้เราก็จะมาเป็น ความเร็วหกเมกนะครับ มาพร้อมนะครับราคาแค่สี่สิบห้าบาทนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวันเช่นกันนะครับ ความเร็วหกเมกะไบต์นะครับไม่ลดสปีดนะครับเร็วต่อเนื่องนะครับ สมัครก็ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามเจ็ดศูนย์เจ็ดดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับ ไม่ทันก็แคปหน้าจอนะครับตัวนี้จะไม่เป็นการสมัครอัตโนมัตินะครับสมัครเป็นรายครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับโปรเน็ตนะครับ ต่อมาก็จะเป็นห้าสิบห้าบาทนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวนี้นะครับมา กับความเร็วเต็มสปีดนะครับที่สิบเมกะไบต์เลยนะครับ ราคาเพียงห้าสิบห้าบาทนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ เร็วแรงสะใจจริงๆนะครับแล้วก็สมัครก็ดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันสามเจ็ดศูนย์แปดดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งเก้าแล้วก็ กดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ อันนี้ก็คือรวมโปรเน็ต ทรูมูฟ แบบใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ต่อมาจะเป็นเน็ต ใช้ได้เจ็ดวันนะครับหรือหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับใช้งานได้เจ็ดวันความเร็วที่หนึ่งเมกะไบต์นะครับ สมัครก็ดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันสามเจ็ดหนึ่งสี่นะครับดอกจันเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทใช้งานได้เจ็ดวันนะครับความเร็วคงที่อยู่ที่หนึ่งเมกะไบต์นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็มีเน็ตเจ็ดวันอีกเช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็น ราคานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทใช้งานได้เจ็ดวันนะครับความเร็วหนึ่งเมกเช่นกันนะครับแต่ว่าพิเศษเลยนะครับสามารถโทรฟรีในเครือข่ายนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันสามเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ พร้อมโทรฟรีในเครือข่ายด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเน็ตเจ็ดวันเช่นกันนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับใช้งานได้เจ็ดวันนะครับความเร็วนะครับสี่เมกะไบต์นะครับตัวนี้ สองร้อยยี่สิบนะครับใช้งานได้เจ็ดวันนะครับความเร็ว ถือว่า เร็วมากครับสี่เมกะไบต์นะครับ อ่าเราก็มาต่อกันที่นะครับสองร้อยยี่สิบเก้าบาทตัวนี้ก็เจ็ดวันเช่นกันแต่ว่าความเร็วก็ยังสี่เมกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพิเศษก็คือ สามารถโทรฟรีในเครือข่ายได้นะครับตัวนี้เพิ่มมาอีกแค่ เก้าบาทนะครับความเร็วสี่เมกเช่นกันนะครับจากเมื่อกี้สองร้อยยี่สิบนะครับแต่ไม่ได้โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ อ่าต่อมานะครับก็ จะเป็นเน็ตนะครับเจ็ดวันนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับความเร็วนะครับหกเมกะไบต์เลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะไม่มีโทรฟรีในเครือข่ายนะครับใช้ได้เน็ตอย่างเดียวนะครับ ความเร็วเต็มสปีดนะครับหกเมกะไบต์สมัครก็ดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสามสองสี่ดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับอย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไปด้วยนะครับ เอาไว้สมัครรอบต่อไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตัวนี้จะไม่มีการสมัครให้อัตโนมัตินะครับสมัครเป็นรายครั้งได้นะครับ สำหรับเน็ตเจ็ดวันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเน็ตเจ็ดวันอีกเช่นกันนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคาสามร้อยสามสิบบาทนะครับใช้ได้เจ็ดวันแต่ว่าความเร็วเต็มสปีดเลยนะครับสิบ ให้มาสิบเมกะไบต์เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือสามร้อยสามสิบบาทนะครับ กดดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันสามเจ็ดหนึ่งแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเก้ากดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับสำหรับโปรเน็ตเจ็ดวันนะครับ สมัครเป็นรายครั้งนะครับไม่ลดสปีดนะครับ เน็ตเต็มสปีดอีกด้วยนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับดูหนังดู YouTube ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ จะเป็นโปรเน็ตสามสิบวันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาสามร้อยบาทใช้งานได้สามสิบวันนะครับความเร็วห้าร้อยสิบสองเคบิตนะครับตัวนี้ ราคาแค่สามร้อยนะครับ ความเร็วห้าร้อยสิบสองนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันสามเจ็ดหนึ่งเก้านะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับใช้งานได้สามสิบวันเช่นกันนะครับตัวนี้ความเร็วนะครับอยู่ที่หนึ่งเมกะไบต์นะครับดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันสามเจ็ดสองศูนย์ดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับกดสี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับ เพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับใช้งานได้หนึ่งเดือนเลยนะครับความเร็วคงที่นะครับอยู่ที่หนึ่งเมกะไบต์นะครับไม่มีการลดสปีดแน่นอนนะครับสำหรับโปรนี้นะครับสามารถเก็บรหัสไว้สมัครครั้งต่อไปได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเน็ตสามร้อยแปดสิบบาทนะครับตัวนี้ใช้งานได้หนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับสามสิบวันนะครับ ตัวนี้ความเร็วจะอยู่ที่หนึ่งเมกะไบต์เหมือนกันนะครับแต่ว่า ความพิเศษก็คือนะครับ สามารถโทรฟรีในเครือข่ายได้นะครับ สมัครก็คือดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบหกบาทนะครับใช้งานได้สามสิบวันเช่นกันนะครับ ตัวนี้ความเร็วจะอยู่ที่สองเมกะไบต์นะครับตัวนี้ราคาถูกนะครับแล้วก็ ยังสามารถนะครับโทรฟรีในเครือข่ายได้นะครับ กดดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันแปดห้าหกหนึ่งนะครับดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเก้าเช่นกันนะครับ ต่อมาก็ ใช้งานได้สามสิบวันอีกเช่นกันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับ ใช้ได้สามสิบวันนะครับตอนนี้ความเร็วก็คือ สี่เมกะไบต์นะครับตัวนี้ แล้วก็พิเศษเลยนะครับสามารถโทรฟรีในเครือข่ายอีกได้ด้วยนะครับถือว่านะครับความเร็วก็เต็มที่นะครับแล้วก็ราคาก็ น่าฟังอยู่นะครับสี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับสามารถใช้งานได้สามสิบวันนะครับความเร็วคงที่สี่เมกะไบต์นะครับไม่มีการลดสปีดแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นโปรสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทใช้งานได้สามสิบวันเช่นกันนะครับความเร็วหกเมกะไบต์นะครับตัวนี้ความเร็วสูงสุดเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็ดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันสามเจ็ดสองสามหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเก้านะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเซฟรหัสไว้ด้วยนะครับถ้าจดไม่ทันก็คือแคปหน้าจอไว้นะครับเอาไว้เผื่อว่าเราจะสมัครครั้งใช้งานครั้งต่อไปนะครับคือโปรที่เราพูดมาข้างต้นนี้นะครับจะไม่สามารถ ต่ออายุอัตโนมัติได้นะครับหมดโปรแล้วก็สามารถสมัครซ้ำได้นะครับสำหรับโปรเน็ตไม่ลดสปีดของ ทรูมูฟ S นะครับตัวนี้นะครับ อย่าลืมเซฟรหัสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบขอขอบคุณในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อ รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองนะครับ วันนี้ขอให้มีความสุขกับการเล่นเน็ตนะครับ แล้วก็โปรที่คุณรักนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ